คำเตือน เสียงที่ท่านกำลังได้รับชมณต่อจากนี้ เป็นเสียงที่แหบมาก โปรดเรียกเพื่อน พ่อแม่พี่น้อง มิตรสหาย มารับชมคลิปของพี่แหบกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเดจาวูครับ หรือว่าพี่แหบไรเฟิลนะฮะ ก็วันนี้ครับ มาพบกันอีกแล้ว ในรายการพี่แหบพาลุยนะ ก็ อี พี ที่ อี พี เท่าไหร่แล้ววะ สิบสามแล้วป่ะ อ่า อี พี ที่สิบสามนะ ก็วันนี้ครับ ก็มาเล่น อ่า แปดแปด เล่นกับแคนของ อ่า แคนน้องๆครับ แล้วก็มีแคนของพี่แหบเองนะ แคนเคียวเทสนะ ก็เดี๋ยวเล่นเลยดีกว่า อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย มาสำหรับน้องๆที่บอกว่าห้องพี่แหบรกนะ เอ้ย ห้องพี่แหบรก
Mission accomplished. All enemies are
ก็สามารถสมัครเข้ามากันได้นะครับ ในส่วนของเป็นแม่บ้านนะ <laughs> คือห้องแม่งรกจริง ครับผมเริ่มเกมแล้วฮะ
The object. That's a go and seize it.
เดี๋ยวห้าวินแรกเนี่ย เดี๋ยวจะเล่นกลนะ แล้วก็ห้าวินหลังเนี่ยจะเล่นสไนด์เดี๋ยวจะลองดูด้วยว่าเป็นไง ก็ถ้าพี่แอบโดนแฟดก็ยังเหมือนเดิมนะ ถ้ายังโดนแฟดอยู่ก็จะมี
Contact.
เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอดีเลยทาแป้งแล้วเลย
Frag out! Cover me, I'm reloading.
โอ้ยเกือบตาย โอ้ยยังตาย โอ้ยก็โอ้เยอะครับเยอะแม่เยอะชิบหายครับ ไอรีฟครับส่องอยู่ฮะรอบห้องประมาณสามตัวครับ
Contact.
อืมเหลือตัวเดียวเก็บไปหนึ่งโอ้ยยิงว่าวนะลูกที่สองก็ยังว่าวครับผมไอรีฟไอรีฟตายหาไปแล้วฮะ
All of our forces are down.
ก็โดนฝั่งนั้นเก็บไปครับ เสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับผม ก็
We have secured
ยับไม่ไม่ไม่ยับนะเดี๋ยวลองลองเล่นดู ไม่รู้ว่าจะชนะป่ะ
Frag out!
ดูดูเอฟเฟกต์เกมเนี่ยครับ เวลาอยู่ตรงหิมะครับ หน้าจอจะขึ้นแบบเป็นเหมือนแบบขึ้นหิมะฮะ
Frag out!
พี่แอบไม่เคยเล่นด่านนี้ออกคลิปเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
Grenade!
หลังอาจจะออกมาตรงนี้เดี๋ยวดูให้ เก็บสองครับ
Object is secured.
บนหัวครับ
We have approached the object.
นะฮะออกไปฝั่งนู้นครับ
Secure the object immediately.
น่าจะโดนเพื่อนเราเก็บครับโดนน้อง
Mission accomplished. All enemies are down.
วิต้าเก็บไปครับลิลลี่วิต้าก็คือน้องบีนะฮะน้องบี
We have secured the positive location of the object. That's a go and seize it.
เดี๋ยวเปิดเสียงน้องๆดีกว่านะ
Incoming! Grenade!
เพื่อนเราเปิดประตูแหะประตูแตกแล้วฮะ
Strike!
เก็บไปสองครับ โอ้โหแล้วเราเก็บไปครับ ไอริฟไอริฟครับยิงไปหนึ่งแม็กโอ้โหแล้วก็โดนสวนกลับมาครับเลลี่สบายครับโดนเก็บไปอีกทีหนึ่งฮะ
All of our forces are down.
ครับก็เสมอเป็นสองต่อสองครับ
We have secured the positive location of the object. That's a go and seize it quickly.
เดี๋ยวก่อนนะอ่าชื่อชื่อแคนทีมน้องฝั่งตรงข้ามอ่ะ เดี๋ยว รบกวนไปคอมเมนต์บอกสะกดด้วยนะว่าอ่านยังไงแม่งกูยิ่งโง่ๆอยู่อ่านไม่ออก มันจะดันมาฮะ
Mission accomplished.
เรียบร้อยครับพี่แอบ เก็บไปฮะ
All enemies are down.
ก็ ครับนำเป็นสามต่อสองครับ
We have secured the positive location of the object. That's a go and seize it quickly.
เมื่อกี้ก็ได้คอร์สด้วยนะโคตรฟุกเลย <laughs> ลองปาปาไปเล่นๆดูโดนใช่
Enemy contact. Enemy contact.
โอ้โหเจอเจ็ดสิบห้านัดครับ แถวบ้านเรียกคนเล็กของเล่นใหญ่ครับ เมื่อกี้แม่งยิงพลาดจริงครับ รีคอเวอร์ครับกับ ลิลลี่ดีน่าครับ อ่ารีคอเวอร์เก็บไปหนึ่งครับ
Cover me, I'm reloading.
เหลือสองต่อสามครับ รีคอเวอร์เก็บของฮะ
Object is secured.
ก็เพื่อนดักหลังให้ครับ ผมจะกลับมาใหม่ฮะ เหมือนจะเอาของมาวางคืนครับเอาไม่ใช่นะฮะ มาเช็คครับผม คือผู้เล่นระดับ top top เนี่ย เวลาเล่นครับจะมีความรอบคอบกว่า เวลาที่พวกเราเล่นนะเขาจะเช็คเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยทำ คือไม่มีสองอย่างครับเช็คไม่ชัวร์ก็ชัวร์ไปเลยฮะ เอ้ยก็เก็บไปได้ครับดิคุว่าแต่ก็โดนตอดไปเยอะเหมือนกันครับ โดนแฟดไปครับ ในสลับที่ recover ครับ ยางขาวครับ นั่นครับอยู่ในอยู่ที่วิ่งครับอยู่ในที่วิ่งอยู่ในที่วิ่งแล้วโดนเก็บขวาเก็บไปครับแล้วโดนอ่ายังไงเอ่ย
Secure the object immediately.
โดนขวาเลาะมาครับ เรียบร้อยครับโดนเก็บไป ครับ
All of our forces are down.
รู้สึกว่าน้องจะยังไม่เก่งมากนะก็สำหรับคนที่เวลาเจอคนที่ไม่เก่งเนี่ยน้องๆก็อย่าไปด่าเขามากครับ
Positive location of the object.
คือ
That's a go and seize it.
ส่วนตัวแล้วพี่แอบจะมองมองสองอย่างครับสำหรับคนที่เขาเล่นไม่เก่งนะก็คือ คนที่เล่นไม่เก่งกับคนที่โง่เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะโอ้โดนค้อนไปเฉยเลยครับ โอ๊ยไฟดูดครับทุย ยึด ครับผมก็ยึดไปได้ครับ
Are down.
ก็เรียกว่าเจาะเข้าครับผมก็เลยเล่นสบายนะ เดี๋ยวถึงวีที่ห้าจะเล่น sniper ครับ
Location of the object. That's a go.
เพราะเล่นกลเนี่ยโหดแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะคือมันไม่ได้โหดนะครับก็อาศัยจังหวะแล้วก็เข้าไปทำดีๆครับ เราไม่ค่อยรีบครับ โอ้โดนจังหวะเก็บซ้อนสามไปครับเก็บได้แค่ตัวเดียวฮะฝั่งนั้นดันมาแล้วครับ มาดูที่ลิลลี่สมายสลับไปที่ ธีรวัตรครับ ลิลลี่สมายธีรวัตรธีรวัตรเก็บของครับสองต่อเจ็ดครับผม ชนะมาถีบหน้ากูที่งานเลยนะสองคนเนี้ย <laughs> ส่วนตัวน้องน้องน้องลิลลี่สมายเนี่ยก็เป็นน้องผู้หญิงชื่อชื่อน้องไม้นะ ก็ฝีมือเนี่ย จัดได้ว่ากากมากครับ อ๋อไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูฮะ <laughs> หลอกด่ามันในคลิป <laughs> ชอบทำร้ายพี่แหบชอบแกล้งพี่แหบฮะ ย่องครับยำต๊อก โดนร้อยนัดเก็บไปครับ
Approach the object.
เหมือนฝั่งนั้นจะไม่เห็นลิลลี่สมายครับ แต่เห็นแล้วฮะเอาวิ่งฟันปลาฟันปลาไม่เป็นทีแต่ลิลลี่ฟันก็ยิงไม่โดนลิลลี่เก็บอีกหนึ่งครับครับเพื่อนปลาหลังปลาค้อนใส่อีกทีแล้วโอ้ก็โดนปลาค้อนใส่ไปครับ
Forces are down.
อะไรของน้องใหม่วันนี้ฮะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
The object.
ตอนนี้เสมอเป็นสี่ต่อสี่ครับผม
Frag out.
โอ้ไม่ตายครับโดนสวนกลับมาตรงเลยนะ พลาดเอง กับลิลลี่ ลิลลี่พิต้าครับ
Reloading.
เหลือสามต่อสองครับแล้วก็จะมีเหลือตัวรีคอเวอร์ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงวัดเชิงครับโอ้โหโดนค้อนไปครับโดนขวานไปแต่โดนตุยหลังไปอีกทีนึงฮะ
Forces are down.
โอ้โหเป็น เมื่อกี้เป็นขวานที่จังหวะดีมากเลยนะจามเข้าไปให้ แต่ว่าก็โดน วิ่งหลังไวครับ เสียวินไปโอ้วินที่ห้าแล้วนะเดี๋ยววินโทษทีครับช้าไปหน่อย เดี๋ยววินน่าจะเล่นสไนฮะเปลี่ยนแล้ว
The advance of the enemy.
พี่เป็นคนที่เล่นสไนชอบเล่นสไนนะครับแต่ว่าเล่นสไนเนี่ยไม่ค่อยเก่งมากนะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปที่เป็น sniper เท่าไหร่ครับ เพราะมันแสดงประสิทธิภาพได้ คือเล่นได้ไม่เต็มความสามารถของพี่ครับ คือรู้สึกว่าเล่นกลเนี่ยมันดีกว่าช่วยทีมกว่าอะไรอย่างเงี้ย
Enemy has taken the object. Prevent their escape.
อ่าเฮียกูจะเก็บของไปเก็บปืนนะครับ ดูแลดูแลดูแล งงงงงงว่ากูยิงตรงไหนงง
The enemy has taken the object. Prevent their escape.
เสียงกูหลุดเสียงกูหลุด น่าจะไปฝั่งขวาพี่แหบฝั่งขวาด้านหลัง ไอ้ยายกูขอโทษทีม กูขอโทษ ไอ้เหี้ยคนโง่เลย โอ้ขอโทษครับ ไอ้เหี้ยโง่มากครับช็อตนี้ครับ ยิงไม่ตายครับ โอ้โหคิดว่าแบบว่า น่าจะทำอะไรได้แล้วนะ ผมไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้นี่เลยฮะ ไม่ตายครับ โอ้โหไม่ได้ครับยิงไม่หมด ยิงไม่ทันครับ ไอรีฟครับไอรีฟก็โดนแต่ขึ้นมาซ้อนทันครับ
Mission accomplished. All enemies are down.
ก็ครับตีกลับมาเป็นห้าต่อหกครับหลังจากโง่เมื่อกี้โอ้แค่ เสียใจจริงว่าโง่จริงแม่งเอ้ยจะฉลาดอยู่แล้ว
Check the advance of the enemy.
โอ้โดนกลางยัดเข้ามาครับลูกซอง โอ้โหตอนนี้ลูกซองเข้ามาสวย อืมก็โดนลิลลี่ก็โดนเก็บไปครับในห้องโดนยึดนะโอ้ไอรีฟก็ โดนยิงไม่โดนครับทางนั้นเขายิงยัดมาครับ ก็ครับ น้องเขาเล่นไม่เป็นครับอย่าไปอย่าไปถือสาครับ
Mission failed. Enemy has succeeded.
วิ่งไปแล้วฮะ เฮ้ย
Movement. Check the advance of the enemy.
โอ้ยเกือบตายฮะโอ้ไม่โดนครับ เนี่ยครับพี่แอบจะเล่นสไนแบบจังหวะนี้ชอบพลาดบ่อยอะไรเงี้ยครับคือคือเราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เล่นสไนตลอดครับส่วนมากจะเล่นเป็นกลก็เลย ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดวินเนี่ย ฝั่งนั้นขึ้นแปดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่แอบต้องเล่นกลนะ เพราะว่าทีมมันจะแพ้ได้ครับ เล่นกลดีกว่า เรียบร้อยครับโดนเก็บไปฮะ
Forces are down. Movement. Check the advance of the enemy.
เดี๋ยวลองมาเช็คดูครับว่ามีไหม ไม่มีนะฮะ ชั้นสองก็มีเพื่อนดูอยู่ครับ ไม่น่าจะมีฮะ คือเวลาเล่นเนี่ยต้องมองถ้าเหลือหนึ่งตัวเดียวเงี้ยเช็คให้ทั่วครับ เช็คให้ทั่วแล้วตั้งตั้งตั้งเมาส์เป็นตั้งนี่ครับ ตั้งเป็นจังหวะคือแบบสะบัดไปครับพี่แอบจะมีเทคนิคคือเวลาเล่นน่ะ เวลาเล่นน่ะ ถ้าเกิดเป็นระยะชิดอย่างเงี้ยจะคือแบบ จะจะตั้งเป้าเอาไว้ที่ส่วนช่วงช่วงหัวช่วงช่วงตัวครับคือถ้าเกิดมาเงี้ย สมมติว่าอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะแบบ ไปแบบ อะไรเงี้ยคือถ้ารู้นะ ถ้าเกิดเดินแล้วรู้ตำแหน่งเขาก็จะประมาณนี้ครับ
Grenade! Enemy contact. Grenade!
โอ้ยไม่น่าห้าวเลยครับ โดนโดนเจ็ดสิบห้านัดเก็บไปครับ ขออนุญาตเรียกเป็นร้อยนัดนะครับ ไม่ถนัด เพราะว่าไม่ถนัดเรียกร้อยนัดจริงๆโดนเก็บไปครับ ธีรวัตรครับ ค่าสี่ตายสิบครับ recover ยี่สิบตายสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดู recover กันดีกว่า อ่าสำหรับน้องๆที่อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ คือ Recover เนี่ยเป็น เป็นอ่า Line Player ของทีม เค โอ ที เอส นะฮะเป็น ของเกม เอส เอฟ สอง ครับ ก็คือเป็น ผู้เล่น ของทีมนะ ก็เดี๋ยวดูครับผู้เล่นของทีมเราว่าเจอสถานการณ์แบบเนี้ยระดับเนี้ยเขาจะทำยังไง พอได้จังหวะออกไปปาดครับ ออกไปปาดแล้วก็เก็บไปได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็ลิลลี่พิต้าเก็บไปหนึ่งตัวครับ ยิงหัวนะฮะแล้วเก็บว่าเบิร์ไปอีกตัวนะครับแล้วสองตัวครับผมเรียบร้อยครับ
Are down.
ก็กลับมาตีเป็นอ่าเจ็ดต่อแปดครับตีตื้นขึ้นมาครับ ก็ดูครับระดับ player อย่างเงี้ยคือเขาจะมีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างเฉียบคมกว่าครับคือ ไวกว่าครับเพราะว่า เขาจะแบบพอรู้ปุ๊บเขาต้องรีบออกไปตัดอะไรเงี้ยครับ โอ้โหงานเข้าครับ โดนระเบิดแล้วสิบสามครับ โอ้โดนสไนครับโอ้ยแม่งยิงไม่โดนเอง เจ็บตัวหนึ่งสไนเจ็บตัวหนึ่งนะครับ ลิลลี่สมายครับแต่ว่าโดนเพื่อนแย่งไหมฮะคู่หูครับ คู่หูโดนเพื่อนแย่งไหมฮะ ไอรีฟครับ โอ้ลิลลี่สมายเก็บไปอีกหนึ่งครับเป็น assist ของ Recover ครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อห้าครับ เดี๋ยวมาดูน้องไม้กันครับ น้องไม้ครับเดินขวาครับอ่ามองซ้ายเห็นแล้วเห็นแล้วยิงครับยิงหัวไปครับ
All enemies are down.
ฟุกปะเนี่ย เออ โอ้เซ็งนะสิวขึ้นตรงตรงหนวดนะก็โชว์
Advance of the enemy.
ตรงที่ขึ้นมีเยอะแยะมีขึ้นนะขึ้นตรงหนวดเนาะ เนี่ยตรงนี้ได้เปรียบมากเลยนะครับ ถ้าเจอคนที่ยังเล่นไม่เก่งมากเนี่ยโอ้ไฟดูดครับโอ้ย นะครับเราจะรออยู่ตรงนี้ครับเขาเข้ามาแล้วก็ โดนโดนกูแน่ๆโดน มีสองอย่างไม่มึงก็กลัวโดน อ้าวมันมาด้านหลังครับเฮ้ย แล้วเพื่อนเราล่ะ โธ่ ร้อยนัดมาจิ้มในห้องครับแล้วโดน Recover เก็บไปครับผม แล้วโดนเก็บไปหนึ่งครับ เหลือหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งสองต่อหนึ่งนะ ยังเหลือตัวตัวบอสครับเรียกบอสครับภาษา เวลาใครอยู่ที่หนึ่งเล่นโหดๆเราต้องเรียกคนนั้นว่าบอสนะฮะพี่แอบจะเรียกอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูบอสของเราครับบอสรีโคฟ ตรงอ่ากระจกนี้ไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับ โอ้เรียบร้อยครับโดนขวานไปด้วยครับ
Enemies are down.
โถครับสุดยอดครับช็อตนี้ เรียกได้ว่าผู้เล่นระดับนี้ครับไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆครับมาเล่น
Base of the enemy.
สำหรับน้องๆที่อยากเก่งนะฮะแนะนำให้ดูคลิปครับเยอะๆดูคลิปพวกการแข่งขันครับการยืนตำแหน่งฮะ การยืนตำแหน่งอ่าการยืนตำแหน่งต่างๆอะไรเงี้ยครับ โอ้โดนซ้อนสองไหมครับฝั่งขวามาฮะ ทนายกูซุ่มอย่างเดียวเลย เอาในห้องเจอครับที่ในห้องเจอแล้วเก็บไปหนึ่งครับ แล้วเหลือหนึ่งต่อสามครับโอ้โห ดูอลิฟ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 ยิงไปแล้วครับแล้วก็พกไปเรียบร้อยครับผมก็ชนะไปสิบต่อแปดครับผม ต้องบอกว่าเกมนี้สูสีมากนะโอ้โห สูสีจริงสูสีจริงเพราะว่าทีมน้องเขาก็เก่งเหมือนกันนะครับแคนน้องเขา ก็มันอยู่ที่จังหวะครับคงจะเก่งกว่ากันไม่เท่าไหร่ครับ ก็ครับผมมาสรุปกันครับก็ชนะไปสิบต่อแปดครับ ก็ยิงไปสิบเจ็ดหายสิบสองสรุปได้เล่นสไนอยู่สองวินเพราะว่าทีมจะแพ้ไงพอเปลี่ยนสไนปุ๊บทีมแม่งจะแพ้เลยต้องเล่นกลไง นะ ก็ดูครับนี่ครับ น้องหนึ่งสิบสี่ก็มานะ ก็อย่าไปว่าเขาครับ คนเราเนี่ยก็จากไม่จากจากก่อนจะเก่งขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนครับยังไม่เก่งนะ ค่อยๆฝึกเล่นไป ถ้ารู้สึกว่ายังยิงไม่โดนเนี่ยพยายามเล่น deathmatch เยอะๆนะทีม deathmatch อ่ะแล้วก็พยายามยิงเยอะๆยิงให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ วันนี้ครับ พี่แอบก็ ขอฝากไว้หน่อยนะสำหรับ การกด Subscribe ของ Channel พี่แหบนะฮะก็ Channel พี่แหบเนี่ย ตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบคนแล้วนะกดติดตามกันมาก็ ถือว่าเยอะแล้วล่ะแค่นี้ก็ โอ้โห แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็มาอีกมาอีกช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับ ก็ สำหรับน้องๆเนี่ยที่ชอบคลิปเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ วิดีโอเนี่ยได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอยากให้ทำอะไร อยากให้เล่นอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้เลยนะ ก็พี่แหบเนี่ย ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะมาทำคลิปเนี่ยให้น้องๆเนี่ยได้ดูแน่นอนนะ นะครับ สำหรับวันนี้ครับพี่แหบเนี่ยขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ